กลับเข้าสู่รายการ FC Fever กับเราทั้งสองคนนะครับแน่นอนเลยพี่วี
ครับ อืม
ตอนนี้ถ้าพูดถึงชลบุรี FC ฉลามชลของเราเนี่ย
ครับ
เรียกว่าหือจับเลยก็ว่าได้
โห
เพราะจากคะแนนตารางตอนนี้รู้สึกเราตามบุรีรัมย์นะครับอยู่
ครับ
เจ็ด คะแนน
เจ็ดคะแนนเหมือนเดิม
ยังไม่พอครับพี่วี
อืม
เรียกว่าเมืองทองก็หายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวนะครับ
ครับก็
เรียกว่าต้องรักษาตำแหน่งให้ได้ดีที่สุด
ถูกต้องถ้าเปรียบเทียบภาพเหมือนคนวิ่งแข่งกันนะสามคน
อือฮึอือฮึ ครับผม
บุรีรัมย์นำไปละ
ใช่
ช่วงตัว
อ่าฮะ
เมืองทองนี่วิ่งตามหลังเหมือนคนวิ่งสองคนพร้อมกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครพลาดหรือว่าใครที่สะดุดล้มนะครับ
ครับผม
อีกหนึ่งทีมพร้อมที่จะแซงทันทีเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแม่เป็นเป็นอะไรที่น่าลุ้นตลอดนะนะครับแล้ววันนี้นะครับรายการของเราก็มีเป็นต้องบอกว่าความพิเศษเลยนะ
แน่นอน ครับผม
ของเทปนี้นะครับนั่นคือความในใจนะครับของพี่นพ
ครับผม ครับผม
คุณนพสิงห์โตทองนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะครับมาเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อย
แน่นอนครับ ครับ
ไปชมกันเลยครับ
ถ้า ผมถ้าบอกว่ายากไหมมันก็ยากนะฮะเพราะว่า ด้วยขนาดของทีมด้วยการลงทุนของทีมถ้าพูดตรงๆอ่ะนะไม่ต้องเกรงใจเลยอ่ะคงคงเป็นการยาก เพราะว่าขณะนี้บุรีรัมย์ก็นำไปเจ็ดแต้มนะ เอ่อแล้วก็เสริมตัวผู้เล่น การให้เงินสวัสดิการให้ โบนัสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อคุณโอเคเราก็รู้อยู่แล้วว่า ทั้งในสนามทีมเขาโอเคมีศักยภาพดีทั้งเรื่อง power นอกสนามหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ดี นะแต่ว่าเราก็ยังพอจะภูมิใจว่าเฮ้ยในทีมขนาดเดียวกันน่ะที่ลงทุนมันหกสิบล้านเนี่ย เฮ้ยเราก็ยังเหนือกว่าคนอื่นแล้วยังเราเหนือกว่าบางทีมที่ลงทุนมากกว่าเราแต่ผมยังเชื่อมั่นว่า เอ่อทีมงานสตาฟต่างๆเนี่ยรวมทั้งนักเตะ เอ่อจะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลแต่ผมว่าทุกเกมที่ชลบุรีเล่น มันจะเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ เต็มไปด้วยสีสันที่ที่แฟนบอล เอ่อต้องต้องติดตามแล้วก็ ผมว่าแฟนบอลจะได้อะไรดีๆจากการมาดูเอ่อชลบุรีเล่นนะผมว่าไอ้สิ่งนั้นมันมันสำคัญกว่าขอให้ <clears throat> ชนะด้วยการใสสะอาดแล้วแล้วก็ประทับใจคนดูไอ้สิ่งเหล่านี้ มันบางทีมันมีคุณค่ามากกว่า จะได้แชมป์มาด้วยด้วยวิธีทางที่ไม่ไม่ค่อยดีนะ
โอ้โหพี่วีครับ
ครับ
เอาใจแฟนคลับสักขนาดนี้นะครับ
อือห
จะไม่ทำให้ชลบุรี FC เนี่ยมีแฟนคลับเยอะได้ยังไง
ือ ผมฟังไปก็น้ำตานี่คลอเลยนะ
<laughs> ครับผม
นะครับน้ำหูน้ำมูกจะไหลนะฮะแม่พี่นพพูดซะซึ้งเลยครับ
ครับผมเรียกว่า
อย่าลืมนะฮะแฟนบอลนะครับคือทางสโมสรเนี่ยยืนยันมาแล้วนะครับโดยพี่นพ
อือฮึ ครับ
ว่าจะต้องการเล่นเพื่อ entertain แฟนบอลเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เราหน้าที่ที่
แน่นอน
หน้าที่ของเราคือชมและเชียร์
ครับผม
นะครับเราก็ต้องบอกว่าเต็มที่หน่อยนะครับเพื่อสโมสรของเรานะครับทั้งสามสโมสรเลยนะ
ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีพัทยาและก็ศรีราชาด้วย
ครับผมเรียกว่าเหนื่อยแค่ไหนแต่ก็ใจสู้ล่ะ
อืม
นะครับนะทั้งเกมเล่นก็ดีทั้งเอาใจแฟนคลับก็ดีพลาดไม่ได้เลยนะครับแต่ละแมตช์ก็ติดตามรับชมกันด้วยกันแล้วกันครับ
ครับ ถูกต้อง ครับส่วนโปรแกรมนะครับมาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปหน่อยนะนะครับก็เป็นวันเสาร์ที่สิบสามสิงหาคมแล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบสี่สิงหาคม
ครับผม ครับ
พูดถึงวันเสาร์ก่อนนะครับวันเสาร์เนี่ยมีทีมในจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ลงทำการแข่งขันอยู่หนึ่งทีม
ครับผม
นะครับนั่นคือชลบุรี FC นะครับ
อืม
จะเตะศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์
ครับ
นะครับพบกับบุรีรัมย์ พี เอ
อืม
เกมนี้มิกกี้ต้องบอกว่ามีความสำคัญต่อทีมฉลามชลชลบุรี
ครับ
FC มากๆเลยนะครับเพราะว่าทางโค้ชเฮงเนี่ยนะครับเคยพูดไว้เคยลั่นวาจาว่าถ้าสมมุตินะนะครับชลบุรีเนี่ยเกิดสะดุด
อืม อือฮึ
แพ้หรือเสมอขึ้นมานะครับไม่ต้องหวังแล้วนะครับเรื่องของแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกเพราะว่า
เออเสมอครับ พลาดเลย อือฮึครับ
คงจะตามบุรีรัมย์ พี เอ ไม่ทันจริงๆ
อือฮึ
นะครับก็บุรีรัมย์น่าจะทิ้งห่างเป็นต้องบอกว่าเป็นหลักสิบแต้มขึ้นไปแล้ว
ใช่เพราะตอนนี้เจ็ดเจ็ดแต้ม
ตอนนี้เจ็ดละนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆแมตช์แรกนะครับ
ครับผม อืม ครับ
ในเลกแรกชลบุรีเนี่ยไปพลาดท่านะ
อือฮึ
นะครับไปแพ้คาบ้านให้กับบุรีรัมย์มา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เราต้องล้างตาแล้วก็เชื่อว่า
โอ้โห
นะครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของตั๋วการแข่งขันเนี่ยนะครับ หมดลงแล้วเหลืออีกเพียงแค่ราคาหกสิบบาทเท่านั้นที่จะมีการขายกันนะครับในวันแข่งขันก็ติดตามแล้วกันว่าเวลากี่โมงนะ
หมดแล้วครับ อืม ครับผม
นะครับส่วนเรื่องของตัวผู้เล่น
อือฮึ
นะครับของทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่รับการเปิดเผยมาเพราะฉะนั้นนะครับคาดว่านะครับชุดใหญ่ทั้งสองทีมอย่างแน่นอน
ครับผม
นะครับเราจะได้ชมเกมที่ต้องบอกว่าพี่อภิมหาเกมเลยนะ
บิ๊กแมตช์ครับอือฮึ
โอ้โห นะครับพูดก็ขนลุกแล้วนะฮะยังไงติดตามแล้วกันครับเสาร์นี้ครับในเวลา
แน่นอน
สิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็น
หกโมงตรงครับผม
นะครับอันนี้คือโปรแกรมในส่วนของวันเสาร์นะครับ
ครับ
ส่วนวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยมีสองทีมจากชลบุรีนะครับลงทำการแข่งขันนั่นคือ ในส่วนของพัทยายูไนเต็ด
ครับ
นะครับพัทยาเนี่ยนะครับจะเปิดสนามสพลชลบุรีนะ
อือฮึ
หลังเหย้าชั่วคราวนะครับอีกเลกหนึ่ง
ครับ
ก็จะพบกับ ที โอ ที เอส ซี นะครับ ที โอ ที เอส ซี เนี่ยนะครับฟอร์มล่าสุดก็เล่นแบบสุดยอดนะ
อือฮึ
แพ้ชลบุรีเป็น หนึ่งศูนย์ ใช่ไหมแต่ก็เล่นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผิด
ครับผม ครับ
ฟอร์มจากเลกแรกเลยเพราะฉะนั้นเจอกับพัทยาในพัทยาล่าสุดเนี่ยแพ้โอสถสภามาหนึ่งประตูต่อสองนะครับ
อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยแพ้กับแพ้มาเจอกันเหมือนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่มีทางเลือกแล้วนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องบอกว่ามีลุ้นแล้วกัน
อื
แน่นอนครับเจ้าบ้านได้เปรียบแน่นอนในส่วนของแรงเชียร์นะครับเล่นในบ้านด้วย
ม ครับผม แน่นอนครับ
นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับนั่นคือศรีราชา นะครับศรีราชาเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเดินทางไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ สนามสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับก็เป็นหลังเหย้าชั่วคราวของเชียงราย
ครับ
นะครับไปเยือนเชียงราย
อือฮึ
ศรีราชาก็แมตช์ที่แล้วเนี่ยนะครับเสมอกับศรีสะเกษมา
อือฮึ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
ส่วนเชียงรายเอาชนะมา นะครับเพราะฉะนั้นสองทีมนี้ต้องบอกว่าเป็นเชียงรายเนี่ยมีขวัญกำลังใจดี นะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็เป็นการฉลองรังใหม่ของเขาด้วยด้วยการชนะนะ
อือฮึ
นะครับส่วนศรีราชาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเสมอมาเดินทางไกลด้วยแน่นอนว่าเสียเปรียบเรื่องของการพักผ่อนนะครับแต่ก็ติดตามเหมือนกันครับ
เอาละความฟิตความฟิต
เอาใจช่วย สองทีมในวันอาทิตย์ด้วย
ครับผม
อย่าลืมนะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วันเสาร์นะฮะ
วันเสาร์ครับ
ชลบุรี เอฟซีเปิดชลบุรีสเตเดียมนะครับพบกับบุรีรัมย์
ชลบุรี เอฟซี
พี เอ นะครับ
ครับผม
งานนี้เราจะต้อนรับนะครับแฝดฝาแฝดด้วย นะครับก็คือสุรสุขะนะครับกลับสู่รังถิ่นเก่าที่เป็นถิ่นที่ต้องบอกว่า
ครับ
สร้างเขามาตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืมอืม
นะครับก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งติดตามกันครับวันเสาร์ชลบุรีกับบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
สิบแปดนาฬิกา
ครับผม
อ่ะวันนี้รายการของเราก็น่าจะครบถ้วนนะ
แน่นอนนะครับในแมตช์ที่พี่วีได้พูดถึงตะกี้นะครับรับรองอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้านะครับเราเก็บมาฝากไฮไลท์เด็ดๆแน่นอนเลยสำหรับใครที่อาจจะพลาดนะครับไม่ได้ไปชมที่สนามก็ตามหรือว่าตามช่องรายการที่ถ่ายทอดก็ตามนะครับเรียกว่า
อืม ครับ อืมครับ
FC Fever เราทั้งสองคนเก็บมาฝากครับผม
ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นประจำในสัปดาห์หน้าก็จะมาเกาะติดกันนะครับ
ครับผม ครับ
Exclusive แบบไหนติดตามแล้วกันครับมีไฮไลท์มาฝากแน่นอน
ครับผมแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับรายการ FC Fever ของเรานะครับ on air ทุกวันอังคารนะครับเวลาสองทุ่มตรงเลย
ครับ สองทุ่มตรงนะ
นะครับ ครับ
ก็กาที่ปฏิทินไว้เลย
แน่นอนครับ
วันอังคารแล้วก็แล้วก็
โน้ตไว้เลย
mark นาฬิกาไว้เลยนะฮะ
ครับ
สองทุ่มครับพบกับพวกเราอย่างแน่นอนทางช่องอะไรนะ
แน่นอน
เอส วี
เอส วี Asian ครับ
Asian นะครับ
ครับผมแล้วก็หลายคนอ่านว่าโอ้ดูไม่ทันมิกกี้วีวีทำยังไงมี
มันดึกไปอะไรเงี้ยนะ
rerun ไหมอะไรอย่างนี้มีครับ rerun วันแรกก็คือวันพุธนะครับ
อืม
เวลา แปดโมงครึ่งแปดโมงเช้าช่วงเช้า
ครับ
ครับผมแล้ว
rerun นะไม่ใช่ release นะฮะยังไงก็ติดตามแล้วกัน
ครับผม ครับผมแล้วก็มีวันพฤหัสด้วยครับ
นะครับกลับมาดูได้ วันพฤหัสด้วย
วันพฤหัสวันพฤหัสอีกหนึ่งวันครับเที่ยงตรงเลยครับ
อือหือต้องบอกว่า
อือฮึเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมด้วยกันแล้วกัน
โอ้โหลองลองดูเวลานะครับถ้าใครบอกว่าพลาดรายการของเราเพราะฉะนั้นไม่มีข้อแก้ตัวแล้ว
แน่นอน
นะครับมีทุกเวลาเลยนะครับติดตามแล้วกันครับรายการของเราก็จะเจอกันเป็นประจำนะครับ
ครับผม ครับผม
ทุกๆวันอังคาร
อือฮึ
แบบนี้
ครับ
นะครับสองทุ่มถึงสามทุ่มนะ
ครับ
วันนี้ FC Fever ต้องลาแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องไป เก็บข้าวเก็บของหน่อย
ไปไหนพี่
ไปดูบอลไปดูบอล
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเทปอาทิตย์หน้าพี่วีเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยๆกินไปนั่งบรรยากาศสวยๆคลาสสิกคลาสสิกกัน
ทำไม มีอะไรครับ โอ้นี่เราอุตส่าห์พูดก่อนเลยนะ
อืมแน่นอนต้องติดตามชมอาทิตย์หน้านะครับว่าเราทั้งสองคนนั้นจะเก็บอะไรมาฝากนะครับเกี่ยวกับสามสโมสรนี่แหละไม่รู้สโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับชลบุรี
โอ้โห
FC
อืม
พัทยายูไนเต็ดหรือจะเป็นศรีราชาซูซูกิแน่นอนอิ่มอร่อยแล้วก็ได้บรรยากาศแบบชิลๆสบายๆแน่นอน
โอ้โหเอาละครับวันนี้รายการ FC Fever นะครับต้องลาแล้วนะครับเวลาหมดหมดเวลาแล้วถูกต้องวันนี้ผมวิวี่นะครับ
ครับ หมดเวลา ครับผมมิกกี้ครับ
ลาแล้วนะครับพบกับรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One drink, two drink, three drinks, four. She had eyes that I couldn't ignore. I chatted her up out on the dance floor. She was out of cigarettes, so I walked into the store. Skirt pulled up, pushed against the wall, but she pauses just to take a call. Joanne says,